สวัสดีค่ะคุณคุณผู้ชมค่ะ ขอรายงานตัวค่ะ เก๋ป้ายแดงนะคะ จะเป็นผู้ดำเนินรายการ วันนี้เราเลือกที่จะมาเอ่อทดสอบรถเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ เจ็ดที่นั่งค่ะ รถรุ่นนี้มีความน่าสนใจอยู่นะคะ ค่อนข้างมากสำหรับ Chevrolet Trailblazer ใหม่นะคะ เบื้องต้นเลยสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีรุ่นย่อยทั้งหมด สี่ รุ่นให้คุณคุณได้เลือกสรรนะคะ เรื่องของรูปร่างหน้าตาอาจจะเหมือนโคโลราโดนิดนึง แต่ความจริงแล้วเนี่ยจะเรื่องของสมรรถนะนะคะ แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็น เอส ยู วี ของแท้จริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยมีเครื่องยนต์ให้คุณลูกค้านะคะ เลือกอยู่ สอง ทางเลือกนั่นก็คือเครื่องยนต์ Duramax ใหม่นะคะ ดีเซลเทอร์โบ ขนาด สองจุดห้า และ สองจุดแปด ค่ะ เรื่องของระบบการทำงานของเครื่องยนต์นะคะ เรื่องของอัตราเร่งเนี่ยยอดเยี่ยมมาก แต่ในช่วงต้นต้องบอกไว้ก่อนว่าการเอ่อออกตัวจากจุดหยุดนิ่งเนี่ย Chevrolet Trailblazer อาจจะไม่ได้ดูหวือหวามากนัก เนื่องจากว่าอย่าลืมนะคะ น้ำหนักตัวถังรถเนี่ยค่อนข้างที่จะมาก ในส่วนของขนาดเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร เทอร์โบดีเซลเนี่ย ที่ให้กำลังม้ามาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะคะ กับระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทันใจนิดนึง ต้อง ต้องทำใจในเรื่องของอัตราเร่ง แต่ถ้าติดลมบนแล้วนะคะ บอกตรงๆเลยค่ะ ขับเดินทางไกลนี่สบายชิลๆนะคะ ต้องการที่จะเรียกอัตราเร่งแซงอ๋อในช่วงของอาจจะคับขันกันนิดหน่อย อาจจะเร่งแซงรถอะไรนะคะ สามารถเลย สามารถทำได้ดีมากๆเลยทีเดียว ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ได้มีการไปทดสอบกันที่ฟาร์มโชคชัยค่ะเราก็ได้มีโอกาสทดสอบในส่วนของระบบต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ระบบแบบ Hill Descent Control นะคะ หรือเป็นระบบที่ใช้ในการควบคุมรถยนต์ เอ่อ ขณะที่ลงและขึ้นเขานะคะ สำหรับระบบนี้เนี่ยเราได้มีการทดสอบกันในช่วงสั้นๆนะคะ ก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าเป็นระบบที่ให้ความสำคัญเรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียว เรื่องของ Engine Brake มีให้เราได้เล่นกันตลอดนะคะ แล้วก็สามารถรู้สึกได้นิดๆ นิดๆนะคะ ย้ำว่านิดๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ เรื่องของการทรงตัวรถกับกับการอ๋อใช้พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยของ Chevrolet Trailblazer ค่อนข้างแม่นยำค่ะ เรื่องของอัตราเร่งเราพูดไปแล้ว ตามด้วยของการทรงตัวรถค่ะ การทรงตัวรถที่บอกเนี่ยก็คือเราได้มีการออกไปขับบนสนามนะคะ ที่ถูกเขาเรียกว่าอะไรเป็นการจัดวางขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะเนินต่ำเนินสูงนะคะ หรือจะเป็นการไต่ไต่เนินค่อนข้างชันมากๆ หรือการวิ่งผ่านหลุมที่ถูกขุดลึกๆ รถคันนี้สามารถวิ่งผ่านได้แบบสบายๆเลยในสำหรับ การออกแบบดีไซน์ที่บอกนะคะว่าช่วงของ overhang หน้าหลังเนี่ยค่อนข้างสั้น ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการบุกตะลุยค่ะสำหรับวิ่งทางเรียบก็เป็นรถที่ <sighs> นุ่มแล้วก็ขับสบายมากๆสำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ Chevrolet Sales ประเทศไทยจำกัดนะคะแล้วก็บริษัท จี เอ็ม General Motor ประเทศไทยจำกัดค่ะที่ให้โอกาสนิตยสารป้ายแดงและหนังสือพิมพ์โลกวันนี้วันศุกร์ได้เข้าร่วมกิจกรรมการทดสอบนะคะ ก็สำหรับ เทปนี้ก็ต้องขออำลาคุณคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเรากลับมาพบกันในเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้เก๋ต้อง บ๊ายบายอำลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ